คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย มาครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Rangers X กันนะครับผม คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของซีรีส์แชร์ทีมนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะมาแชร์ทีมลงด่านใหม่นะครับอีเวนต์ใหม่ของโจโจ้นั่นเองนะครับนี่เลย Ascension นะครับผมอีเวนต์นี่เองอันนี้นะครับซึ่งเลือดบอสของ DO นะครับ 400B นะครับ พี่เอาให้ใครเล่นครับเนี่ย 400B แต่ถามว่ามีวิธีจบไวไหมมีนะครับผมก็คือเราต้องไปหาตัวของกิลกาเมสนั่นเองนะครับแต่ว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีกิลกาเมสนั่นเองนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมนั่นเองนะครับกิลกาเมสก็จะอยู่ตรงนี้เนาะคือถ้ามีไอตัวนี้นะครับคือ ด่านใหม่อีเวนต์ใหม่เนี่ยสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะกิลกาเมสจะเป็นตัวที่เดินช้านะครับแต่ damage เวอร์นะครับซึ่งด่านของ ตัวไอ้ด่านใหม่เนี่ยครับ Ascension เนี่ยคือเหมาะกับเขามากด่านสั้นๆนี่ครับ damage เวอร์ไว้ตีบอสนะครับนี่เลยเขาสร้างตัวของกิลกาเมสเพื่อการนี้นี่เองนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับมันอาจจะ คลิปวิดีโอนี้นะครับการลงทีมด่านของ Ascension เนี่ยมันอาจจะจบช้ากว่าที่ทุกคนแบบอยากจะได้นะครับถ้าเป็นตัวของกิลกาเมสก็จบประมาณนาทีใช่ไหมแต่ของผมเนี่ยมันจบประมาณ2นาทีนะครับผม2นาทีกว่าๆเนาะด้วยความที่ผมไม่มีกิลกาเมสนะครับถ้าอยากจบไวๆเนี่ยแนะนำให้ไปหากิลกาเมสก่อนนะครับมาแนะนำตัวละครกันก่อนนะครับผมซึ่งตัวละครของเราเนี่ยจะมีแบบแปลกหูแปลกตามา1ตัวละครนั่นเองนะครับผม เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็น Skeleton Knight นั่นเองนะครับ Skeleton Knight ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเป็นสาย support เนาะนี่เลยนะครับผมใส่ของตามแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของนี่เลยครับ Omega Shenron นั่นเองนะครับนี่นะครับก็ใส่ของแบบ ตามนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวของกีฟีดนั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย3ตัวนี้นะครับผมคือมาตรฐานพื้นฐานเลยนะครับส่วนตัวต่อมานะครับผมอย่างตัวของลิงแดงนั่นเองนะครับโกจิต้าเนาะหากใครไม่มีนะครับผมผมให้สำหรับคนที่มีก่อนละกันก็จะเป็นทีมประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับถ้าใครไม่มีนะผมต้องบอกก่อนก็ต้องใช้เป็นตัวของลูซี่แทนนะครับลูซี่เนี่ยก็จะเป็นตัว ที่หาจากอีเวนต์ตัวของ Fairy Tail เนาะโอ้โหตัวละครเยอะเหลือเกิน ลูซี่อยู่ไหนนะ ลูซี่ถ้าผมพิมพ์ชื่อลูซี่นี่จะเจอเลยไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันหายไปไหนวะน่ะนี่ตัวละครนี้นะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ได้อีโวนะผมมีตัวอีโวอยู่แต่ผมหาไม่เจอนะครับอันนี้เลยนะครับก็เอามาแทนตัวของ ตัว ลิงแดงได้นะครับก็สามารถไปหาแทนกันได้นะทุกคนทีนี้ถ้าแบบไม่มีลูซี่อีกล่ะผมไม่มีลูซี่อะพี่เอาตัวอื่นได้ไหมได้มีนะครับโจลูโน่นั่นเองนะครับโจลูโน่ยังคงเป็นตัวที่ ตัวสำรองของใครๆเขานะครับ โจลูโน่ยังเป็นสำรองของใครๆเขานะครับก็โจลูโน่อยู่ไหนอีกเนี่ย แต่บอกไว้ก่อนแล้วกันก็จะเป็นโจลูโน่นั่นเองนะครับตัวโจลูโน่เนาะ นี่นะครับโจลูโน่นะครับนี่อันนี้นะครับสงสัยผมต้องไปเคลียร์กระเป๋าแล้วล่ะ <laughs> หานานเหลือเกิน อันนี้นะครับตัวของโจโจ้ไอตัวของโจลูโน่นะครับทีนี้ถ้าไม่มีโจลูโน่อีกล่ะโอ้โห มันจะถึงขั้นนั้นเลยเหรอ <laughs> ก็ ผมมีอีกตัวละครหนึ่งที่แนะนำแต่ก็มันก็ผมว่าหาโจโจ้มันจะง่ายหาโจลูโน่มันจะง่ายกว่าไหมนะครับนั่นก็คือตัวอย่าง แอนแอนนะครับผม <laughs> ตัวมดนั่นเองนะครับผมตัวมดก็ แต่จริงๆอ่ะมดอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับ ตัวของอีเวนต์นี้เท่าไหร่แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้มดไปก่อนก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าไปหาโจลูโน่ยังจะดีกว่ามดนะตัวนี้นะครับอ่ะทีมก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูกันใน map กันเลยนะครับว่า ทีมนี้สามารถจบกี่นาทีนะครับผมแล้วก็การอัพเป็นแบบไหนนะครับไป
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมนะครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่1เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง3เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มาทุกคนครับเราเข้ามาใน map กันแล้วนะครับนี่ก็ตัวละครที่จะอัพเนาะจะมีอยู่2ตัวนะครับผม นั่นก็คือตัวของนี่เอโตะนะครับแล้วก็ตัวของดีโอนั่นเองนะครับดีโอปรับมาใหม่เนี่ยโอ้โห passive เยอะนะครับ ผมแทบจะไม่อ่าน <laughs> ผมแทบจะไม่อ่านเลยนะครับ เนี่ยดูดิทุกคนอ่านไหมอ่ะ <laughs> มันเยอะอะผมก็เลยไม่อ่านนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าเอาแบบสรุปง่ายๆเท่าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือดิโอเนี่ยก็เพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกร่างนึง เมื่อตัวเขาตุยเนาะจะคล้ายๆตัวของเอโตะนะครับ พอเวลาตุยแล้วก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็ damage เนี่ยจะแบบพุ่งขึ้นมาแบบทะยานเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยก็เดี๋ยวจะมีความสามารถก็คือก็จะมีแบบทีมถ้ามีแบบ เกี่ยวกับโจโจ้อยู่ในทีมด้วยก็จะทำให้ตัวเองเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ อันนี้เท่าที่ผมรู้มาแบบพื้นๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีทีมโจโจ้เนี่ยตัวเขาก็เก่งอยู่แล้ว ทุกคนดู damage ของเขาดิ 294M อ่ะ แล้วตี 0.1 อ่ะ แล้วดู damage ที่เขาทำกำลังแบบรัวๆพับๆๆๆดูนะครับ 57 58 แล้วอ่ะ แล้วพอเรามาดูเอโตะนะครับ เอโตะ 500M ครับ พอๆกันเลยคือบางตาเนี่ยผมเล่นเนี่ย ตัวของดีโอเนี่ยแซงตัวของเอโตะอีกนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ทุกคนตอนนี้คือมันก็เหมือนจะแบบ ช้าหน่อยนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าทุกคนมีตัวของกิลกาเมสเนี่ยจะดีมากเลย เพราะกิลกาเมสเนี่ย มันโห damage มัน 4-5B อ่ะทุกคนตีแป๊บเดียวเนี่ยไอ้ 400B ก็ ตัวดีโอบอสเนี่ยงั้นๆอ่ะใช่ถ้ามีแบบตัวของกิลกาเมสนะแต่ผมไม่มีไง <laughs> ก็ใช้ตามมีตามเกิดไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมคงต้องไปหากิลกาเมสแล้วถ้าถามว่าถ้าได้กิลกาเมสมาจะมาแทนตัวไหนดีนะครับผมก็เชียร์เป็นตัวของมาแทนเอโตะก็ได้นะครับพอตัวของดีโอมาผมก็แบบรู้สึกว่าดีโอก็แจ่มอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้เลยก็ได้นะครับ ถ้าตัวไหนเนี่ยมี buff ดีกว่าอย่างเช่นผมสมมตินะผมมีเอโตะ buff แบบ 0.1 คู่ 0. แบบ buff ลุงสักลุงหนึ่งผมก็เอาเอโตะมาแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกิลกาเมสก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีตัวของ ดีโอนะครับผมแล้วมี buff ดีๆนะครับแบบสุ่ม buff ทิ้งไว้แล้วแบบโหพอมัน rework มาแล้วมันเก่งมากเลย ก็สามารถใช้ ดีโอแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นกิลกาเมสก็ได้นะครับ ใช้ damage 2ตัวเนาะที่เหลือ support นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนผมจะลืมให้ดูเกียร์ของเอโตะแล้วก็ตัวของไอ้นี่ไหมดีโอไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมจบน่าจะเอาออกไปดูให้นะครับ จบประมาณนี้ครับ2นาที51วินะครับ น่าจะไม่เกิน3นาทีประมาณนี้ แต่ของผมอะไอ้ถ้าตามหน้าปกเลยอะมันจะจบประมาณ2นาที49วิใช่ไหมแต่เผลอๆเนี่ยบางตาเนี่ยมันอาจจะจบไวกว่านั้น แต่ผมแคปไม่ทันนะครับ เอาแบบตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกันนะครับรอบนี้เนาะก็ถ้าแบบว่าถ้าอยากได้จบไวๆเนี่ยสามารถใช้กิลกาเมสแทนได้เลยนะครับ ก็จะจบแบบ1นาทีนู่นอะเร็วมากอะถ้ามีกิลกาเมสนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราออกไป ดูเกียร์ตัวของเอโตะแล้วก็ดีโอกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันก่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมให้ดูหรือยังนะแต่น่าจะยังนะครับอันนี้คือของ DO นะครับผมตามนี้เลยนะครับนี่ นะครับก็เน้นตัว ability เนาะเน้นตีไวนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเอโตนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่คือมันจะแบบเป็นของใหม่หมดเลยนะทุกคนผมแนะนำว่าควรหานะครับเพราะว่าของใหม่ดีมากนะครับดีแบบดีโคตรเลยก็คือแบบเห็นไหมทั้งเซตเนี่ยผมใส่แต่ของใหม่อย่างเดียวเลย <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้หากิลกาเมสเพราะว่าผมไปหาไอตัวเกียร์ใหม่นี่แหละนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับซีรีส์แชร์ทีมนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครมีทีมที่ดีกว่าผมแบบไม่มีกิลกาเมสสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับผมเจอกันครับ